สวัสดีครับ ผมบังลิกอินดี้นะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาทำคลิปนะฮะแกล้ง ไอ้เจี๊ยกนะฮะหรือบังจ๋อนั่นเองนะฮะโดยการ นี่นะครับ งูปลอมนะครับ เราจะเอางูปลอมตัวนี้หลอกบังเจี๊ยกนะฮะเพราะว่าบังเจี๊ยกนั้นกลัวพวกสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิด แล้วเดี๋ยวมาดูกันคืนนี้ป้ายครับ วันนี้ก็เป็นเวลาตีสองแล้วนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะครับวันนี้จะมาแกล้งบังจ๋อนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับ ไปแกล้งบังจ๋อนะตามที่ผมได้บอกไว้นะฮะตอนนี้กำลังนั่งกันอยู่ข้างนอกนะฮะ อ่าติดตามเลยนะฮะเจอกัน let's go เฮียเอาไม้มาดิหยิบไม้มาเร็วไม้ไม้หยิบไม้มา เดี๋ยวดิงูหยิบไม้มาดิ
Oh my god.
นี่ถ่ายถ่ายรูปไปดิถ่ายรูปไปก่อน
ใช่หรือเปล่า
ใช่นี่ไง ถ่ายถ่ายวิดีโอไว้เร็วดิหยิบไม้มาดิ
อยู่ไหนวะ
เร็ว
Three, two, one.
Oh my god.
สัมภาษณ์เป็นไงจ๋อเหนื่อยไหม
อืม
ฮะแล้วมึงต้องวิ่งหนีขนาดนั้นอ่ะ ฮะ มึงกลัวหรือไง ฮะ แดกน้ำไปเป็นลิตรเลยเยี่ย วิ่งกระโจนเลยชิบหาย
Oh my god.
มันเต็มที่แล้ว
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
What?
subscribe นะฮะเหนื่อยมากนะวิ่งไล่ตามกวดไอ้จ๋อนะฮะ ใครที่ชอบกดนี้เอ่อคลิปนี้อย่าลืมนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ YouTube นะฮะช่องบังลิกอินดี้นะฮะกดกระดิ่งติดตามกิ้ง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 นะฮะ
Uh-oh.
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ